สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลย สังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ มีวิสัยทัศน์ กำลังแรงงานในจังหวัดเลย มีทักษะฝีมือได้มาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล มีภารกิจหน้าที่ ด้านการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานและผู้ประกอบกิจการ ให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก ด้านการจัดทำและพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงาน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล ด้านการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน และตอบสนองยุทธศาสตร์จังหวัดเลย ในด้านการค้าและการลงทุน ภายใต้การพัฒนาที่ยั่งยืน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลย ได้ร่วมกับบริษัทโคยูฮะมอเตอร์จำกัดสาขาเลย ได้จัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานผู้ประกอบอาชีพ จำนวนสองตำแหน่ง ได้แก่ตำแหน่งลูกค้าสัมพันธ์ ส่วนสาขาที่สอง ตำแหน่งพนักงานบริการ สาขาการเช็ครถยนต์อเนกประสงค์
งานร่วมกับบริษัทโคโยฮะมอเตอร์ สาขาเลยนะครับจะเป็นฝึกยกระดับทดสอบ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน แต่แล้วก็นำมาสู่การทำมาตรฐานผู้ผู้ผู้ประกอบอาชีพ โดยเฉพาะทางอีซูซุ ต้องการที่อยากจะได้พนักงาน ที่ตรงกับความต้องการของ ของตัวเอง ที่จะได้พนักงานที่มีมาตรฐาน
ส่วนการดำเนินงาน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเลย จัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานผู้ประกอบอาชีพ ณ ปัจจุบัน ตำแหน่งลูกค้าสัมพันธ์ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนส่งให้คณะกรรมการกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงานตรวจสอบ และเสนอให้อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ออกหนังสือรับรอง เพื่อดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานต่อไป ส่วนสาขาที่สอง ตำแหน่งพนักงานบริการ สาขาการเช็ครถยนต์อเนกประสงค์ ตามระยะการบำรุงรักษาที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแรก การวิเคราะห์งานเพื่อจะทำเอกสาร และส่งให้คณะกรรมการกำหนดมาตรฐานตรวจสอบ ทั้งนี้หากการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานทั้งสองตำแหน่งเสร็จสิ้น ทางบริษัทจะสามารถนำไปใช้เพื่อเป็นแนวทางในการปรับระดับชั้น รองรับค่าจ้างตามความสามารถ สรรหาคัดเลือก และพัฒนาบุคลากรต่อไป
ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการคัดพนักงานนะครับ เกี่ยวกับแผนกนะครับลูกค้าสัมพันธ์ สาขาที่สองก็จะเป็นการตรวจเช็ครถนะครับในระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแรกนะครับ ซึ่งพนักงานช่างนะครับต้องมีความรู้ความสามารถในการทำงานนะครับ เกี่ยวกับการเช็คระยะให้ได้นะครับทำให้ลูกค้านี่พึงพอใจ แล้วก็ลดการสูญเสียนะครับ ลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีความปลอดภัย แล้วก็จะช่วยในการลดเวลาในการทำงานนะครับ จะทำให้งานเราออกมาดีและก็รวดเร็วนะครับ ลูกค้าก็จะมีความพึงพอใจนะครับ แล้วก็จะทำให้เนี่ยพนักงานนะครับที่ทำงานนั้นถ้าทำได้ได้ผลงานออกมาดีนะครับ ในการที่จะพิจารณาค่าตอบแทนหรือว่าค่าจ้างเนี่ยก็จะมีมาให้นะครับเป็นลำดับนะครับผม